เจ้าแหลมล่าสุดฟื้นป่วยบอกเสียใจยันขอสู้ต่อไปไม่เลิกชก สำหรับอาการล่าสุดของเจ้าแหลมศรีสะเกษเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ตามเวลาในประเทศไทยผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากเสี่ยฮุยว่าตอนนี้อาการของเจ้าแหลมก็ดีขึ้นแล้วผมได้พามารับประทานอาหารนอกโรงแรมที่ร้านอาหารไทยบราซิลซิกเนเจอร์ซึ่งก็สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติก็ต้องฝากขอโทษแฟนมวยชาวไทยทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนพวกเราเสียใจที่ไม่ได้ชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ทั้งที่เตรียมตัวมานานแรมปีช่วงโควิดเราก็ซ้อมตลอดแต่เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อาจคาดเดาได้ ถ้ากลับไทยหนนี้จะพาเจ้าแหลมศรีสะเกษไปให้หมอเฉพาะทางด้านไตได้ตรวจเช็ครายละเอียดเพื่อทำการรักษาให้หายดี และที่หลายคนบอกว่านักมวยลดน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่าใช้ยาขับปัสสาวะหรือไม่ผมยืนยันนะศรีสะเกษเองไม่ได้ลดเยอะเลยก็ลดตามปกติชกแต่ละครั้งก็ประมาณ 5-6 กิโลกรัมซึ่งก็เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาส่วนเรื่องยายิ่งไม่ใช่เลยเพราะยาขับปัสสาวะองค์การต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโลกหรือวาด้าที่ดูแลเรื่องสารกระตุ้นเขาไม่ยอมแน่ๆถ้าเรากินก็ตรวจเจอแน่และที่ค่ายก็ไม่มีนักมวยคนไหนใช้ยาแบบนี้เสี่ยฮุยยัน ส่วนโอกาสที่จะกลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งนั้นเสี่ยฮุยเผยว่าตอนนี้ตนยังไม่ได้พูดคุยกับเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของ Matchroom เพราะตอนนี้เขาก็ยุ่งๆกับการจัดมวยในสัปดาห์นี้ต้องรอให้เสร็จก่อนถึงจะคุยกันได้แต่ก็น่าจะอยู่ที่เราว่าเราพร้อมแค่ไหนตนได้พูดคุยกับศรีสะเกษแล้วว่ายืนยันไม่เลิกแน่โดยศรีสะเกษบอกว่าถ้าเสี่ยยังหนุนก็พร้อมสู้ต่อแน่นอนแม้ว่าอายุจะ 35 แล้วก็ตามทีนั่นเองเสี่ยฮุยกล่าวปิดท้าย